สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญจำปีเจ้าสัวธนบดีนะครับปี 2566 นั่นเองนะครับผมจัดสร้างโดยวัดจุฬามณีนะครับผมเพื่อสมทบทุนนะครับในการจัดซื้อที่ดินแปลงที่2นะครับแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะครับวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ เพื่อแล้วก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะครับก็เพื่อสมทบทุนนะครับกองงานเจ้าคณะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับหรือว่า กองงานนะครับที่หลวงพ่ออิฐท่านดำรงตำแหน่งอยู่นั่นเองนะตอนนี้นะครับผมนะครับจำปีเจ้าสัวธนบดีนะครับหลายท่านอาจจะได้ชมนะครับมาเนื้ออื่นๆมากันบ้างแล้วนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อนวโลหะแก่ทองคำนะครับจะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ด้านนอกนะครับดูไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นวโลหะแก่ทองคำนะครับผมนวโลหะหลายๆท่านก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่า เป็นโลหะผสมกัน9ชนิดนะครับหล่อหลอมรวมกันนะครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับผม ด้านในนะครับผ้ากำมะหยี่จะออกเป็นสีนะครับ ส้มโอรสนะครับส้มโอรสแบบนี้นะครับ แล้วเหรียญนะครับเหรียญก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ นวโลหะเพียวๆเลยนะครับซีลเหรียญจะเป็นแบบนี้ครับผมซีลมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านในของเหรียญนะครับผมนวโลหะนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะได้ชมคลิปมากันแล้วว่าส่วนผสมของนวโลหะมีอะไรบ้างนะครับนวโลหะเต็มสูตรนะครับก็จะมีโลหะ9ชนิดนะครับ1นะครับที่เป็น โลหะที่ชื่อว่าชินนะครับผสม1บาทนะครับผม2ก็คือเจ้าน้ำเงินนะครับเจ้าน้ำเงินอยู่ที่2บาทนะครับ3ก็จะเป็นเหล็กละลายตัว3บาท4ก็คือบริสุทธิ์นะครับหรือว่าทองแดงบริสุทธิ์นะครับ4บาทนะครับ แล้วก็5ปรอท5บาท6สังกะสี6บาทนะครับ7ก็เป็นทองแดง7บาทนะครับ8ก็จะเป็นเงิน8บาท9ก็จะเป็นทองคำ9บาทนะครับผมจะสังเกตได้ว่านะครับรวมทั้งหมด45บาทเนี่ย ทองคำนะครับเยอะที่สุดนะครับก็คือ9บาท นวโลหะแก่ทองคำหมายความว่าอะไรก็ใส่ทองคำไปเยอะกว่านั้นนะครับเพื่อให้เหรียญนั้นมีส่วนผสมทองคำที่ เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับเราจะมาชมกันนะครับ หลายท่านนะครับอาจจะ ดูเหรียญนวโลหะแก่ทองคำมาแล้วนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมแต่ละเหรียญผิวไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในการผสมนะครับ โลหะธาตุทั้ง9ชนิดนั้นมีความยากนะครับยากเพราะว่ามันเป็นโลหะต่างชนิดกันนะครับเพราะว่าฉะนั้น เวลานำมาหล่อหลอมรวมกันมันจะผสมกันได้ยากมากนะครับผมเพราะฉะนั้นการผสมนะครับก็จะทำให้มีความแตกต่างกันในแต่ละเหรียญนะครับจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับบางเหรียญอาจจะสีทองมากบางเหรียญอาจจะสีทองน้อยบางเหรียญอาจจะเป็น นวโลหะกับดำนะครับซึ่งแตกต่างกันออกไปนะครับผม นี่นะครับ หูเหรียญนะครับเหมือนกันนะครับถ้าใครชมคลิปที่แล้วนะครับก็จะเหมือน นวะนะครับหน้ากากเงินนะครับผมนี่นะครับปั๊มขึ้นมาเป็นหูตันแบบนี้ แล้วผิวเหรียญก็จะเป็นผิวตึงๆนะครับผมผิวตึงผิวพื้นผิวด้านหลังนะครับจะเป็นผิวตึงเลย จะไม่มีการคุ้ยพื้นต่างๆใดๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ลวดลายต่างๆนะครับอักขระยันต์นะครับอินรักษาพรหมรักษานะครับอยู่ที่เศียรขององค์เทวสุวรรณพรหมาสุธิเทพนะครับผมประทับนั่งอยู่ตรงกลางนะครับผมมี4กรนะครับ ประทับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ มีชื่อนะครับ เทวสุวรรณพรหมาสูติเทพวัดจุฬามณีนะครับผมด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับมีองค์พญาปุริศาสตร์นะครับ อยู่ด้านข้างทั้งสององค์นะครับผมนี่นะครับก็เป็นพิมพ์ทรงจำปีนะครับแบบใหม่นะครับของวัดจุฬามณีออกแบบนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับจะมีความสูงอยู่ที่4เซนติเมตรนะครับผม ก็คือวัดจาก ด้านบนห่วงนะครับ ด้านบนสุดถึงห่วงถึงขอบด้านล่างนี้นะครับผมก็คือ4เซนติเมตรนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะครับผมนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับประทับอยู่ตรงกลางนะครับเหรียญนะครับผม อักขระยันต์นะครับเวสสะพุสะนะครับเป็นหัวใจของท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ เป็นหัวใจท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับสังเกตดูผิวนะครับผิวนวะแก่ทองคำนะครับเราจะสังเกตเห็น มีสีทองนะครับนี่นะครับเห็นไหม สีทองนะครับสีทองเหลืองอารามนะครับผม ผิวด้านหลังก็ตึงนะครับตึงนะครับแล้วก็หมายเลขของเหรียญนะครับจะเป็นการตอกหมายเลขนะครับตอกไว้บริเวณนี้เลยนะครับอันนี้เลขกลมๆเลยนะครับเลขเต็มๆนะครับผม300นั่นเองนะครับผมสวยงามนะครับสวยงามมากๆเหรียญจะสร้างอยู่ที่599เหรียญเพราะฉะนั้นเลขมีแค่3หลักนะครับเยอะสุดแค่3หลักนะครับผม นี่นะครับสวยงามนะครับส่วนนั้นขอบข้างนะครับเราก็จะเห็นนะครับเป็น เนื้อโลหะที่เป็น นวะนะครับชัดเจนเลยนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นสีออก สีทองแดงสีทองแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่มุมแล้วแต่เหลี่ยมนะครับที่เราเห็นนะครับ อันนี้เนื้อในจริงๆของเหรียญเลยนะครับแล้วก็ตัดขอบนะครับตัดขอบขอบคมนะครับไม่มีการตกแต่งขอบนะครับ นี่นะครับ ตัดขอบคมเลย มีเบอร์เล็กน้อยนะครับผมนี่นะครับ สังเกตด้านข้างด้านขอบข้างนะครับ ก็จะมีเบอร์นิดหน่อยนะครับ ส่วนนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยไม่มีการตกแต่งนะครับ เหรียญจะตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ก็คือตัดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นด้านหน้าก็จะไม่มีเบอร์แน่นอนนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะมีเบอร์เล็กน้อยนะครับผมนี่นะครับ การต่อโค้ดเต็กเหลงนะครับ โค้ดเต็กเหลงจะต่อบริเวณตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ใกล้ๆกับหัวเข่าขององค์เทวสุวรรณพรหมาสูติเทพนะครับนี่นะครับใกล้ๆเข่าขององค์ปู่ด้านขวานี้นะครับ ต่อโค้ดเต็กเหลงนะครับนวโลหะ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆสำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมบูชานะครับ เพราะจะสร้างน้อยมากๆนะครับผมในอนาคตก็ แทบจะหาไม่เจอนะครับ500 กว่าเหรียญไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เจ้าสัวธนบดีนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าสัวนะครับผม ก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับ ตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ วัตถุมงคลนะครับในทุกๆอย่างทุกๆเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีเจ้าของแน่นอนนะครับ คนที่มีความเชื่อมีความศรัทธาก็จะ ถึงเวลานะครับ ก็สามารถได้ครอบครองแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ เป็นโลหะ9ชนิดนะครับ เป็นโลหะทนสิบนะครับ ที่มีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครได้ศึกษามานะครับ ก็จะรู้ว่านวโลหะนะครับ เมื่อผสมกันแล้วก็เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วนะครับ เมื่อได้นำมาพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะครับ ก็จะทำให้มีความเข้มขลังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เหรียญนี้หลวงพ่อท่านสร้างท่านเมตตาสร้างนะครับ ก็วัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกท่านมีของดีไว้บูชาแน่นอนนะครับ ก็สังเกตดูรูปแบบของเหรียญนะครับผมด้านหน้าเป็น ปางภูมิมาสูติเทพนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นองค์พญาปุริศานะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ ก็เต็มองค์นะครับ ปกติเราจะเห็นองค์พญาปุริศาเป็น องค์เล็กๆ เป็นอยู่ใต้ฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ก็เป็น เหรียญที่ หลวงพ่อท่านมีนัยยะนะครับในการสร้างนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับผม เพื่อต้องการให้ทุกท่านได้นะครับบูชานะครับ เกี่ยวกับ ความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะครับ แน่นอนเลยนะครับ จากการออกแบบเหรียญแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ยังไม่มีไว้บูชาก็เช่าหาบูชากันได้นะครับผมถ้า ใครเช่าหาบูชาไม่ได้ก็ติดต่อทางวัดก็ได้นะครับ คิดว่าน่าจะพอมีนะครับณตอนนี้แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับผมก็อาจจะหายากนิดนึงสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอา นวโลหะเกศทองคำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเหรียญนะครับที่ท่านเห็นในภาพในคลิปนี้นะครับผมสีนะครับจะมีความแตกต่างจากเหรียญจริงนะครับ เพราะว่า ผมส่องไฟเข้าไปแล้ว สีก็จะค่อนข้าง drop นิดนึงนะครับเหรียญจริงนะครับเหรียญจริงผิวจะเป็นลักษณะสีทองทองแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับตรงสังเกตตรงหูเหรียญนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นผิวสีทองทองแบบนี้นะครับ เหมือนกับหูเหรียญเลยนะครับเหมือนกันนะครับ ขอสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผิวกระจกเลยนะครับแบบนี้นะครับ เงาวับแน่นอนนะครับผมใคร ที่ได้เช่าหาบูชานะครับแล้วก็ทำบุญกับทางวัดก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ร่วมทำบุญนะครับซื้อที่ดินธรณีสงฆ์นะครับถวายวัดนั่นเองก็เป็น บุญใหญ่นะครับเป็นมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมว่าเป็นเนื้ออะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ